สวัสดีคุณดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกเกมกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ซึ่งเกมที่มาแจกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวเอเลียนนะครับผม ที่เราจะเนียนในการ Copy สิ่งต่างๆหลังจากนั้นนี่ก็ไปจัดการ อันนี้เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ ที่ผมไปอัปเดตมาครับผมเวอร์ชันแรกที่ว่าจะแจกแต่ว่าลืมไม่ได้แจกสักทีอะ ก็เลยรอไปสักพักมันก็อัปเดตอีกทีผมก็เลยมาแจกเลยคราวนี้นะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับผมมีด่าน2ด่านเลย ไอเวอร์ชันแรกแม่งกดเข้าไปก็เริ่มเลยนะครับผมโอเค อันนี้เราจะต้องทำการ ก๊อปปี้สิ่งของต่างๆในนี้นะครับผมให้ครบแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถจัดการกูเธอได้ครับผมโอเค ขอดูแป๊บว่าตรงนี้ อันนี้เราแปลงร่างเป็นลิงครับผม หุ่นลิงอ่ะอันนี้เราต้องเก็บฮะ เก็บให้หมดนะผมลูกบอลฮะเก็บ โอเค แปลงร่างเป็นลิงปั๊บ มันก็จะไต่ขึ้นเองครับผมไม่ต้องกดอะไรฮะ ปั๊บ ถึงหรือยังโอเค เราก็แปลงร่างเป็นลิงเอ้ยไม่ใช่ลูกบอลพูดผิด <laughs> พูดผิดบ่อยเหลือเกินนะครับผมโอเคก๊อปปี้ไป นะฮะ เราจัดการได้เลยนะแต่ว่าขอเก็บอันนี้ก่อนแป๊บนึง ปุ๊บ ปุ๊บ บินขึ้นไปฮะ โอเคขอเก็บพัดลมแป๊บหนึ่งครับผมโอเค เรียบร้อยครับผมเท่านี้เราก็จัดการได้ผมคือเราจัดการได้ตอนนั้นนะแต่ว่าไม่เอา ขออันนี้แป๊บหนึ่งปั๊บ โอ้ยแปลงร่างเป็นลูกบอลทำไมเนี่ย แป๊บหนึ่งครับผมขอแป๊บนึงอะลองเทสดู โอเค กดไปที่ตัวละคร แล้วก็จัดการแค่นี้ครับผม